ช่อง Peck ครับ วันนี้เราก็จะมาทำเอ้ยไม่ใช่ทำเราจะมาเล่น Roblox นะครับ เราจะเล่น Roblox ไม่เป็นไรมาดูกันเลยครับผมจะหามาเป็นก็จะเล่นกับ เอ่อคอมเมนต์ชื่อด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะสุ่มเอานะครับ ถ้างั้นชื่อมันจะเยอะเกินไป ผมว่าผมจะเล่น อืมอะไรวะ Blox Fruits ดีกว่าว่าผมจะไปฟาร์มนะครับ ใครถ้าใครจะเล่นด้วยก็ฝาก คอมเมนต์ชื่อไว้ในใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าถึงหนึ่งพัน sub ก็น่าจะถึงหนึ่งร้อย subscribe ก็จะพาทำ challenge เอ่อ เปิดหน้าไม่ไม่เปิดสิ ไม่ไม่เปิดดีกว่าเราก็จะทำ challenge เอ่อ เกียก จะพาผู้จะพา เอฟ ซี ลงดันนะครับแล้วก็ บอบอบอ ไม่มีอะไรบ้าง เราก็จะมาลงเลย เลย let's go ผมจะเร่งความเร็วไป คุ้มนะ พอได้นะ เมื่อวาน เมื่อผมก็สุ่มได้ผลโอเปไปนะครับ เอ้ยอยากเปิดประตูห้ามแข็งอะ มีโซ่ปะ ไม่มีนะ คืออะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ พีพีเปล่าไม่ดีกว่า การผสมผล ขอคนเดียว แม่เราบังอาจ อะไรครับเนี่ย ช่วยอะไรทีครับใครก็ได้ ปะโถเอ้ย โถทำไมใจร้ายจัง เฮ้ยอะไรวะกล่องอะไรครับฟ้าฟ้าไม่รู้ ไหนอะดูสิ เข้าไปไม่ได้ มาเข้าไปไม่ได้ ถ้าฉันนั้น ก็ ปิดคลิปไปเลยครับสวัสดี สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับ โอ้ยเจ็บอ่า ไม่ใช่เลือดออกเลย แค่นี้ครับบ๊ายบาย goodbye จ้ะ Good.